เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาเล่น Toliet Tower Defense กันเองนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะทำมันอย่างแรกเลย นั่นคือ การหาเทรด Titan Clockman ฮะ แล้วมาดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะเทรด Titan Clockman จะได้ตัวอะไรมาบ้างนะ โอเค ระหว่างนี้ผมก็จะไปที่ Trading Plaza นะฮะทุกคน ซึ่งผมน่ะตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามผมถึงหนึ่งร้อยคนน่ะ ผมจะ จะตั้ง คิว แอนด์ เอ นะครับทุกคน โอเคก็ เนี่ย ลุ้นกันได้ว่าผมจะได้ตัวอะไรกันแน่ เอ่อ นี่มันกล่อง Firework นี่หว่า นึกว่ากล่องบูท โอเค ผมไม่แคร์ ผมไม่แคร์เว้ย ถ้าเกิดว่าผมได้ Camera Firework ผมก็ไม่แคร์ ถ้าได้ร้าน Firework ก็ไม่แคร์เหมือนกันเว้ยทุกคน ผม ผมจะ ผมจะเปิด กล่อง Firework ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ ผมบอกแคร์ อ๋อ สุดยอด ขาย อ่ามีคนเทรดมาแล้วฮะ ผมจะเทรด Titan Clockman ไป เขาจะเทรดอะไรกลับมา Titan Cinema Man Can you offer ได้ คือผู้หญิงคนนี้จะให้ผม หาข้อเสนอดีให้กับ Titan Cinema Man ซึ่ง เทอร์กี้ได้ไหม หนึ่งตัว อ่ะ เอาแค่นี้แหละ ไม่อยากเสียตัวเยอะ ดีไหม ก็ผมก็จะเก็บเอาไว้นะ เผื่อมีตัวอะไรที่ผมอยากได้อะก็เทรดไปหลายๆตัว ไม่ได้ไม่เป็นไร หาไปได้ อืม ไอ ดี เค เอาเจอเลย มันงงอะไรวะ เอาละ ผมกลับมาเทรดต่อดีกว่า ดูซิว่าวันนี้ จะได้ อะไรกลับมา เดี๋ยว Discord Toliet tower defense เรามาดูกันครับว่าผมเนี่ย จะเจอบ้าอะไรบ้างเกี่ยวกับ การอัดคลิปครั้งนี้ ดูนี่สิครับ เชฟทีวีแมนกับออกอลี่ for engineer กีเลเซอร์ for รีเบโด อันนี้นะ สองคอกกับเจตันคาเมนา
<laughs>
ผมว่าเขาไม่น่าใช้โปรนะ
มา
ไม่น่าใช่โปรนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ยังทำไมเสียงเพื่อน มันเข้ามาวะ Why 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 ปิดอันนี้อยู่นี่แล้ว ที่เสียงเพื่อนเข้าเลย ฮะเรามาเข้าเรื่องกันต่อตอนนี้เนี่ยผมได้พิมพ์ไปหาเขาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขากำลังให้เราบอกหรือว่าเขาไปเทรดหรือว่าเขาเจอแล้วมีคนไปทักเขาแล้วหรือเปล่า จะรอดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะ เทรดกับผมได้หรือไม่ นะครับผม ตอนนี้เขาหายไปเลยฮะ ถ้าเขาทักมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปตอบ งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาเทรดต่อเลยแล้วกัน จะมาโหลดชาร์จมา โอเคมาดูต่อ Speakman for อะไรก็ได้ ไม่ ไอ้นี่เขาตอบมาแล้ว คืออะไร Add me โอเคเพื่อน ได้ ผมบอกก่อน User name is R ต้องเว้นด้วย โอเค ผมปิดอันนี้ก่อนดีกว่า เข้าเข้าหน้าหลักแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมได้ search ชื่อเขาไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเค ตรงนี้ add ไปละ ตอนนี้ผม add เข้าไปเรียบร้อยนะ แล้วก็ รอให้เขารับ add ผม ผมค่อยจอยเขาได้ โอเค ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนผมละ มา จะจอยเขาละ มีการแจ้งเตือนในระฆังว่ะ มันคือ ใคร ใคร ใครพิมพ์อะไรมาวะ น่าจะรอนาน เพราะเครื่องมันดูช้าๆขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย คนนี้เขา มีไททันซีนีมาเมียนะ สุ่มได้นี่สุ่มได้ อาชีพนี้เขาสุ่มได้ อ่ะ มาหน้าเราบอกละ มัน ไม่ตอบสนอง ว้าว ออกกันเลย โอ้คุณ มันแหลกมาก อะไรอะ เอาได้เหรอ จะปิดมันก็ยิ่งแหลกนะ โอ เอล snap ปิด เข้าใหม่ก่อนดีกว่า อ่าครั้งนี้มันเข้าไวขึ้นเว้ย นี่ภาษาเหตุนี่งั้นเหรอ เข้าไปดู สำหรับคุณ อ้าวเพื่อนกูนี่หว่า อะไรวะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บายบายสลอด